สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชาว Clitoria ทุกคนครับนี่คือ รักบอยไม่ใช่ลิปออยนะฮะน้องสองคนนี้อยู่กับผมมานานมาก
สิ้นปีนี้จะเป็นปีที่6ครับ
6แล้วนะโอ้โหเร็วนะอยู่ตั้งแต่ลูกกี่คน
เร็วมาก คนแรกจนตอนนี้3คนแล้ว
3 คนแล้ว
ใช่
เมียกี่คน
เฮ้ย
เอ้ยกี่คนเอาดีๆคนเดียวนะ
คนเดียวพี่ ผม
เอ้ยเอาดีๆ
เป็นคนรักครอบครัว
เอ้ยแล้วตอบแบบหม่ำเลย อ่ะพี่รักบ้าง
ปีนี้ปีที่3ครับ
3แล้วนะ
สิ้นปีนี้คือ3 ปีเต็มๆครับผม
นี่ครับขอเข้าเรื่องเลยนะทำไมชื่อหัวข้อบอยสังหารรู้ป่ะเขาเป็นมือปืนเหรอเขาเป็นนักฆ่าเปล่าไม่ใช่นะฮะบอยเคยทำอะไรมาก่อนอาชีพแรกเลย
ตอน เลี้ยงวัวครับจบป.6 มาด้วยความที่อยากเข้ากรุงเทพเราไม่มีสิทธิ์เลือกงาน ก็เลยตามรุ่นพี่มาแต่หารู้หรือไม่ที่เรามายังไม่ถึงกรุงเทพแค่นครปฐมตอนนั้นมาเลี้ยงวัวก่อนเลี้ยงไปประมาณสัก 3-4 เดือนรู้สึกว่าเงินมันจะไม่เพียงพอต่อการส่งที่บ้านผมก็เลยปรึกษาเพื่อนที่ลงเชือกเขาก็เลยแนะนำมาว่าลองมาทำดู1ตัวมันได้300กว่าบาทตอนนั้น300กว่าบาทถือว่าเยอะนะครับ
ให้เชือดวัว
เชือกวัวครับ
พอเชือดปุ๊บจะได้เงินเพิ่มขึ้น
ตอนนั้น250 บาทเงินเดือน
พอเชือดปุ๊บ
จะเป็น300
เพิ่มอีก50 บาท
ใช่เชือกคืนนึงก็อย่างมากก็3ตัวพอได้อยู่พี่
ตอนนั้นรู้สึกไงบ้างเชือดครั้งแรกเลย
ครั้งแรกมันก็สั่นๆอยู่นะพี่มือไม้สั่นๆอยู่แต่มันจะมีรุ่นพี่เขาคอยบอกอยู่ว่าถ้ามึงสงสารเขาที่บ้านจะเดือดร้อนเขาบอกกับผมมาอย่างนี้ก็คือลงเชือกกับลงเลี้ยงคนละเจ้านายกันเลี้ยงเย็นนั้นเสร็จก็ย้ายเลยที่ย้ายมาลงเชือกคืนนั้นก็ลงเชือกเลยก็คือล็อกทักตัวแล้วล็อกหัวกับเสา แล้วเขาให้ผมไปเชือกแทเข้าคอแล้วก็ปัดให้เลือดไหลหมดเลยอ่ะพี่
ปาด สงสารไหม
ก็สงสารนะพี่ครั้งแรกก็สงสารอยู่เป็นอาชีพเราอ่ะเรา
เป็นอาชีพไม่ใช่ว่าโหดร้ายนะครับเพื่อนๆไม่ใช่โหดร้ายนะนี่คือสิ่งที่ต้องทำมันคือความจำเป็น นะครับก็เลยได้เป็นฉายาเป็นบอยสังหารนี่คือพูดง่ายเป็นอาชีพที่ตื่นเต้นสุดแล้วแหละนะ
ใช่พี่
อาชีพอื่นก็ทั่วๆไป
ใช่
โอเคครับนี่คือเบรกแรกของเราบอยเดี๋ยวเบรกหน้าครับหลังจบเพลงนี้ครับยังยิ้มได้พลพลครับ ร้องได้ร้องไปด้วยกันนะครับ หลายครั้งที่ชีวิตเจอกับปัญหา ทำให้ใจเธออ่อนล้าลงบ้างไหม ฉันถามด้วยความรัก ถามด้วยความห่วงใย ไม่ได้ดูถูกเธออาจารย์เอก
หวังแล้วก็ผิดหวัง
เชื่อ
มาตั้งกี่ครั้ง เธอก็ยังอยู่ตรงนี้ไม่จากไป
ไม่จากไป
คุณเขาแล้วความงาม
ด้วยรักมันคงไม่ยากเกิน
ที่เธอเดิน
ไป
ไปให้ถึ
ให้ถึง โซโล่ไป สู้ๆนะครับทุกคนครับ อย่าไปกลัวโควิดนะครับโควิดต้องกลัวเรา ก็แค่สู้ครับ เดี๋ยวอะไรอะไรมันก็จะดีขึ้นเองครับ หลายครั้งที่ชีวิตเจอกับปัญหา ทำให้ใจเธออ่อนล้าลงบ้างไหม ฉันรู้มันยากนะ
ที่รักฉัน นั้นขอบใจ
เธอเหลือเกินเธอเหลือเกินเหนื่อยหน่อยนะ อยู่กับฉันอยู่กับฉันว่าสิ่งที่ฝัน นั้นมันไม่ง่ายเลยไม่ง่ายเลย
แต่วันนี้ฉันรู้ ต้องเหนื่อยหนักกว่าที่เคย
แต่เธอ ก็ยังยิ้มได้ ไม่คิดจะยอมแพ้
เราก็ไม่แพ้
ก็ไม่แพ้ เจ้า
เพียงทางไม่
มีดอกไม้ให้ก้าวเดิน คุณเขาเรื่องขวากน้ำด้วยรักมันคงไม่ยากเกิน
เดิน
ไปให้ถึง
ปลาย ทาง
โอเค ในที่สุดเราก็เรือไม่ล่มนะครับแล้วตอนนี้ครับมาเบรก2กันดีกว่าเมื่อกี้เบรกแรกแล้วกับบอยสังหาร
เพื่อปากท้อง
เพื่อปากท้องบอยต้องทำมาแชร์อะไรครับวันนี้
แชร์ประสบการณ์ที่เคยผ่าน
เป็นเรื่องจริงๆนะอุ้ยน่ากลัวจริงเอามาแชร์เล่าสู่กันฟังเป็นคนไม่กลัวผีต้องบอกก่อนเนี่ยสองคนนี้ไม่กลัวเลยลุยป่ายิงนกตกปลาหาอาหารดึกดึกดึกตีหนึ่งตีสองตีสามเข้าป่าช้าเข้าอะไรกันเนี่ยสองคนนี้เป็นคนไม่กลัวผีถามผมกลัวไหมผมกลัว
คือจะเล่าจะแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะครับประสบการณ์ครั้งหนึ่งที่แบบได้เจอนะครับผมช่วงนั้นเป็นน่าจะเป็นปี54นะครับผมช่วงที่น้ำท่วมนะครับน้ำท่วมกรุงเทพตอนนั้นนะคือผมทำงานอยู่ที่ถนน345คืออยู่ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้ก็คือออกจากงานครับออกจากงานปุ๊บไปหางานทำอีกที่หนึ่งคือได้งานมาปรากฏว่าได้งานที่เกาะสมุยนะครับไปทำงานเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยการรักษาความปลอดภัยมันจะมีกะดึกแล้วก็กะกลางวันนะครับมันเป็นกะที่ผมต้องเข้าดึกทีเนี้ยผมไปเข้างานปุ๊บคือต้องเข้างานทุ่มหนึ่งไล่ตรวจไปเรื่อยๆนะครับตรวจโรงแรมก็ประมาณ3 ทุ่มก็กลับมาที่ป้อมกินกาแฟอะไรเสร็จเดินตรวจไปเรื่อยๆนะครับผมถึงเที่ยงคืนแล้วก็คืนนั้นมันเป็นคืนที่พระจันทร์เต็มดวงผมก็เข้าไปตรวจที่ชายหาด
คือไปเดินตรวจที่ชายหาด
ใช่ครับผมเดินตรวจที่ชายหาดเดินตรวจไปเดินตรวจไปถึงเวลาดึกๆแขกอะไรก็จะเข้าพักที่นอนละมันจะไม่มีคนเดินเพ่นพ่านละ
เงียบแล้ว
ช่วงนั้นจะเป็นตี 2นะครับช่วงที่พระจันทร์ออกท้องทะเลเต็มดวงแล้วสวยมากครับผม
สวยเลย
ใช่ครับกำลังสวยแล้วก็เราก็ นอนดูพระจันทร์เต็มดวงนอนดูไปฟังเพลงไปแต่ในช่วงดึกๆนั้นมันจะเริ่มมีน้ำค้างลงแล้วเอาผ้าปิดตาไว้
คือตอนนั้นไปนอนพักนอนเล่น
ใช่นอนดูแล้วก็ฟังเพลงด้วยแหละตอนนั้นมันเป็นชายหาดที่แบบแขกเข้าไปนั่งเล่นอะไรพวกเนี้ยพระจันทร์ก็ออกมาเต็มดวงแบบสวยสวยงามมากอ่ะเดี๋ยวผมก็นอนเล่นฟังเพลงไปสักพักหนึ่งแล้วก็เหมือนมีอะไรมาจับขาผมอ่ะ
อืม อืม
แล้วก็เขย่าผม เขย่าอย่างนี้ เขย่าแบบเบาๆคิดว่าเพื่อนอีกคนหนึ่งมาแกล้งทีนี้มันจะมีเพื่อนผมอีกคนหนึ่งที่มันชอบแกล้งผมมาก
อืม
แต่เขาก็กลัวผีมากเลยเพื่อนคนนั้นอ่ะแต่ผมว่าไม่เอะใจอะไรว่าก็คิดว่าเพื่อน ก็จะเขย่าเขย่าเขาบอกว่า
ก็ยังเขย่าอยู่
อย่าเขย่าอยู่เขย่าแล้วว่าบอกว่าแม่โทรหาเขาบอก
พูดว่าอะไรนะ
แม่
แม่โทร
แม่โทร
โทร
หาใช่ครับผม
หาแม่โทรหา
คือจะมาแจ้งว่าผมอ่ะแม่โทรหานะให้โทรกลับไปหน่อยอย่างเงี้ยประมาณนั้นอ่ะ
เออเออ เสียงชัดไหม
เสียงชัดแต่เขาจะพูดออกเป็นภาษากะเหรี่ยงก่อน
อ่า
เขาจะพูดว่า นโมทุขึ้นนาเขาบอกอย่างนั้นนะ
อะไรนะ
นโมทุขึ้นนาเขาบอกว่าแม่โทรหาอย่างเงี้ย
แม่แปลเป็นไทยคือแม่โทรหา
ใช่แม่โทรหาผมก็บอกว่า แม่โทรหาอะไรในดึกเนี่ยผมก็บอก
เออ
มันก็เขย่าอีก แม่มึงโทรหาเขาบอกมันพูดภาษาไทยทีนี้
คือแน่นอนคือรักไม่ได้นอนไม่ได้ครึ่งหลับครึ่งตื่น
ไม่ได้หลับเลยแบบ
เพราะว่าอะไรนอนฟังเพลงแล้วตายังดูพระจันทร์อยู่
ใช่ฟัง ใช่แค่เอาผ้านั้นน่ะ
มาปิด
ปิดหน้าผากไว้เพราะว่าน้ำค้างมันลงไง
อ่า อ่า
มันก็บอกว่าแม่มึงโทรหาบอกอ๋อไอ้ทีนี้เสียงมันแปลกๆแล้ว
อ่าอ่า
เสียงมันไม่ใช่เพื่อนแล้วขาที่มันจับมันก็เริ่มเย็นขึ้นมาแล้วทีนี้
เริ่มเย็น
ใช่เริ่มเย็นแล้ว ที่มือที่มันจับขา
อืม
ก็เปิดหน้าออกมา ไอ้นี่มันไม่ใช่คนนี่ มันไม่ใช่เพื่อนนี่ดูนะ
อ่า
คิดในใจนี่ที่เขาเรียกว่าผีหรือเปล่า
อ่าหน้าเป็นยังไง
มันก็แบบ หน้าลางๆครับผมเจอแบบรูปร่างเป็นผู้ชาย แต่จะเห็นแค่ครึ่งเดียว
อ่ามีครึ่งตัว
ครึ่งขานี่จะไม่เห็นจะเห็นข้างบนอย่างเดียว
ระยะนี้ประชิดมากเลยประชิดเลยเดี๋ยวรักนอนนี่
นะ ประชิดใช่ประชิดคือมองก็เจออย่างเงี้ยพอผมลงมองไปข้างล่างปุ๊บรู้ว่ามันไม่ใช่คนแล้วตอนแรกก็คิดว่าเป็นคนอยู่เขาเล่าว่า
อ่า อ่าที่เขาเรียกว่าผีคือแบบนี้เหรอ
ผีนี่คือแบบนี้เหรอคิดในใจแถวนี้เขาบอกว่าผีโหดนะเขาบอก
อืม
อ๋อ แต่คนที่ผมเจอไม่ใช่แค่ผมเจอคนเดียวมีคนเจอมาอีกหลายคนแล้วก่อนหน้าผมอ่ะเขาบอกว่าเป็นเจ้าที่ที่เขาทำบ้านไว้อยู่
อื ม อ่าอ่าอ่า
ที่เขาเรียกว่าอะไร
ก็ศาลตายายอ่า
ใช่ใช่เขาอยู่ตรงนั้นจะอยู่ที่ชายหาดก็อยู่ใกล้ๆนั่นแหละไอ้บอยรู้ว่ามันตรงนั้นมันจะมีที่ไหว้ของเขา
อ่าอ่าอ่าก็ใช่เลยใช่ไหม อ๋อบอยเคยไปที่นี่ด้วย
บอยไปบอยก็อยู่
ผมเคยไปทำงานได้ 4-5 เดือนเอง
แต่ไม่เคยเจออะไร
ไม่เคยเจอ
ไม่เจอ
ไอ้
นี่ก็
โรงแรมนั้นนะมันสร้างทับเรือนจำ
อ๋อ
เรือนจำที่สมัยก่อน
เรือนจำสมัยก่อน
อ๋อ
ติดคุกตลอดชีวิตนี้เขาจะไปบ่อยตรงนั้น
อืมแล้วตอนนี้ไว้เดี๋ยวมาเล่าอีกปิดงานกันด้วยเพลงนี้ดีกว่าให้กำลังใจ กำลังใจนะครับของวงโฮะนะฮะให้ทุกคน
ในยามที่ท้อแท้ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิตหม่นหมองร้องไห้ ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน ในวันที่โลกร้างความหวังให้ว่า มันขาดมันหายใครจะช่วยเติมเพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่มต่อสู้อีกครั้ง บนหนทางไกล กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทาง ให้ฉันให้ไฟ ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลูกโชนความหวัง กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทาง ให้ฉันได้ไหม อย่างดังฝน บนฟ้าฟ้าไกล ที่จะ ริน สู่พื้นดินแห้งผาก
สู้ๆครับสู้ๆ
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทางให้ฉันได้ไหม ดังยังฝน บนฟ้าฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้น ดินแห้งผาก
วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ